สวัสดีครับผมพบกับผม ทอมเมืองกาญจน์นะครับผมกับ คลิปนี้คลิปสั้นนะครับผม วันนี้จะนำเสนอพระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยนะครับผมวันนี้มาใน พระชุดนะครับสามองค์นะครับผมเป็น พิมพ์กลาง พิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็พิมพ์เล็กนะฮะ พร้อมกล่องเลยนะครับ ด้านหน้ากล่องก็จะเขียนว่าตะกัวนม เก่ากุลั่นถมอำเภอศรีสวัสดิ์ นะครับตรงกลางเขียนว่าพระท่ากระดาน นะครับด้านล่างเขียนว่าวัดต้นลำไยนะครับกาญจนบุรี นะครับผม ลำไยก็ สระไอไม้มาลายนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพระด้านในกันเลยนะฮะ ก็เปิดออกมานะครับผม ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลาง แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับผม อ่า พิมพ์ใหญ่นะครับ ว้าว เป็นไงครับ สนิมแดงนะครับต้องบอกก่อนว่าผมเปิดแฟลชในการถ่ายทำนะครับก็ วันนี้คลุมเครือนะครับท้องฟ้าคลุมเครือก็เปิดแฟลชนะครับในการถ่ายทำก็สนิมแดงนะครับด้านใต้ฐานก็ยังจะมีทองคำเปลวนะครับที่ถูกปิดอยู่ใต้ฐานของพระนะครับด้านหลังก็นะครับสนิมแดงสวยๆเลยนะครับผม นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับตรงกลางเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับโอเค ผมจะ กดเข้าไป ครับ ในบล็อกพิมพ์นะครับผมก็ องค์ถัดไปก็จะเป็น พิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลาง นะครับผมสนิมแดงขึ้นทั่วนะครับสนิมแดงขึ้นทั่ว ด้านล่างก็มี ปีทองใต้ฐานนะครับเช่นเดียวกันนะครับผมด้านหลังก็ แดงนะครับ แดงทั่วเลยนะครับเนื่องจากใช้ตะกั่วเก่า นะครับผม ฟึบนะครับ โอเค กดเข้าบล็อก รับพิมพ์ไปนะครับ แล้วก็ มาดูกับพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็ก สนิมแดงนะครับไข่ขาวขึ้นแล้วด้วยนะครับผมใต้ฐานก็ มีปิดทองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกันทุก องค์ทั้งสามพิมพ์นะครับด้านหลังก็สนิมแดงขึ้นเต็มองค์แล้วนะครับผม สวยนะครับพระชุด นะครับ ผมก็จะกดเข้าไปในพิมพ์ เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็น นะฮะพระชุดนะครับครบทั้งสามองค์พร้อมกล่องนะครับผมกรุวัดต้นลำไยจะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางแล้วแก้วแล้วก็พิมพ์เล็กนะฮะ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามผมมานานนะครับผมก็จะ ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า พระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยนี่คือถ้าท่านใดชื่นชอบก็ ติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามาได้เลยนะครับในการเช่าหานะครับในการ ติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆนะครับผมไม่เช่าหาไม่เป็นไรนะครับผมก็พระชุดนี้นะครับ ได้มีการสั่งเช่านะครับจาก พี่ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นะครับเพิ่งจะทำการจัดส่งนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับลูกค้าหรือว่า ผู้ที่กดติดตามผมนะครับที่สั่งพระกับผมทั้งพระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยและ พระ เหรียญพระเครื่องอื่นๆนะครับที่นะครับรอผมได้นะครับเนื่องจากผมต้องอธิบายคร่าวๆก่อนว่าเนื่องจากผมทำงานประจำนะครับแล้วก็จะมีบางช่วงบางเวลาที่งานค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เลยเวลาทำงานปกติคือสี่โมงครึ่งไปนะครับผมก็ เลิก ดึกนิดนึงนะครับก็ไม่สามารถจัดส่งได้นะครับก็จะเลื่อนเป็นวันที่ผมสะดวกนะครับ แต่ว่า พี่ๆนะครับหรือว่า เพื่อนๆหรือว่านานาอาอาที่สั่งพระกับผมไป แทบทุกคนนะครับ เขาบอกว่าเขารอผมได้แล้วยินยอมที่จะโอนเงินนะครับยินยอมโอนเงินมาหาผมก่อนนะครับโดยที่ไม่ได้กลัวว่าผมจะโกงอะไรเลยเนื่องจากทำการซื้อขายกันบ่อยเนื่องจาก ได้พูดคุยนะครับได้รู้จิตใจกันนะครับผมเป็นคนรักษาคำพูดนะครับผม โอนเงินมาให้มาให้ผมก่อนเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นสองวันหรือสามวันถ้าติดวันอาทิตย์ด้วยเงี้ยผมค่อยจะส่งพี่เขาก็ ไม่ได้เร่งรัดอะไรผมเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมติดอะไรผมจะส่งข้อความบอกตลอดนะครับถ้าติดเรื่องขนส่งผมก็จะบอกถ้าติดเรื่องงานหรือว่าธุระส่วนตัวผมเองผมก็จะบอกนะครับผมไม่เคยเงียบหายไปเลยสักวันนะครับ ถ้ามีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนได้รับพระแล้วเข้ามาคอมเมนต์คลิปนี้ก็ได้นะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดนะเป็นความจริงนะครับผมไม่ไม่ใช่ว่าผมอุปโลกขึ้นมามโนขึ้นมานะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมฝากด้วยนะครับกับพระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยนะครับสำหรับชุดนี้หรือว่าจะจะเรียกว่าชุดกรรมการก็ได้นะครับผมนะครับชุดพระชุดสามองค์นะครับครบเลยพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับพระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยทำจากตะกั่วนมเก่านะครับกุลั่นทมนะครับขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวนะครับอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับผม ก็ ติดต่อเข้ามานะครับเช่าหาแยกเป็นองค์ได้เลยนะครับ แยกเป็นองค์หรือจัดเป็นชุดได้เลยนะครับช่วงนี้ผมยัง ไม่ได้จัดโปรโมชั่นนะครับพระ ในราคาพิเศษนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับถูกคอถูกใจเดี๋ยวผมลดราคาให้ต่างหากนะครับผมยังไม่ได้ทำคลิป โปรโมชั่นลดสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะครับผมก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์เดิม ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับแอดไลน์แอดได้เบอร์นี้เลยสำหรับใครที่ไม่สะดวกแอดไลน์หรือว่าไม่มีไลน์นะครับร่วม โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต้องการพระลักษณะไหนแยกเดียวชุดนะครับว่ากันมาเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ทอมเมืองกาญจน์จากไปก่อนแล้วกันนะครับฝากด้วยกับผลงานนะครับพระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยนะครับทั้งสามพิมพ์ โอเคครับสวัสดีครับ